สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำท่าดิบเพลง
บุญเดือน4ค่ะ
ค่ะ เพลงนี้จะมีอยู่ 4 6 8 นะคะ เราจะเล่น 4 ทิศทางเหมือนเดิมค่ะ แต่เราจะสาธิตด้านหน้ากับด้านหลังเช่นเคยนะคะ ไปค่ะ เริ่ม 8 แรก ซ้ายขาขวาก่อนนะคะ นับ 1 เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อด้วย 8 2 เลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อด้วย 8 3 นะคะ ไปค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 กลับด้านนะคะ แล้วก็เป็น 8 4 ค่ะ ไปค่ะเริ่ม
1 2 3 4 5 6 7 8
8 ที่ 5 พร้อมเป็นทิศนะคะ ไปค่ะหมุนรอบตัวเลยค่ะ
1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8
8 ที่ 6 ค่ะ 8 สุดท้ายค่ะ
1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8
จบค่ะ แล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะค่ะ นี่คือด้านหน้านะคะ เราจะไปสาธิตด้านหลังต่อเลยค่ะ เอาต่อเนื่องเลยนะคะ ค่ะเริ่มค่ะไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อ 1 2 3 4 5 6 7 8 ต่อเลยค่ะเป็นทิศ
1 และ 2 3 และ 4 5 และ 6 7 และ 8
ต่อเลยค่ะ
1
2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 จบค่ะแล้วเราก็เริ่ม 8 แรกด้านนี้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้เพลงนี้เราก็มีกันอยู่แค่นี้นะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกลุ่มพวกเราด้วยนะคะ จากสมาชิก
มักม่วนชวนเต้นค่ะ ขอบคุณค่ะ